เออเอาเว้ยตื่นเว้ย เอาเว้ย อาบน้ำล้างหน้าล้างตา เป็นไง
ร้อนชิบหาย
ค่ำคืนที่แสนทรมาน เหี้ย ร้อนจริงๆไอ้สัส
ยังไง ต่อ
Breathing out, breathing in, kaleidoscope of where we've been. I know that it's not what you had in
ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านวาเล่ครับอำเภอพบพระครับจังหวัดตากครับตอนนี้เรากำลังจะข้ามไปฝั่งพม่านะครับเรากำลังหาคนที่จะพาเราไปที่ยอดเขามุลาอิครับเพื่อที่จะเออขึ้นไปกางเต็นท์นอนบนยอดเขานั้นนะครับก็ไม่รู้จะเป็นยังไงครับพอดีติดต่อกับทางที่เขาอาศัยอยู่แถวเนี้ยนะครับให้เขาสอบถามนะให้ว่าใครที่จะสามารถพาเราขึ้นไปบนยอดเขามุลาอิได้บ้างนะไม่ทราบว่าออกเสียงถูกไหมมุลาอิมอลาอิมอละอินะฮะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมไม่รู้ว่าจะมีคนพาไปไหมเดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่าเราจะข้ามไปกันได้ไหมนะครับเมื่อกี้ครับก็พี่ชาวบ้านที่ไปติดต่อคนที่จะพาเราขึ้นไปบนยอดเขาไอ้มูลาอิครับเขาแจ้งมาว่าเดี๋ยวเขาต้องเช็คก่อนว่าเมื่อคืนน่ะฝนตกหนักมากน้อยแค่ไหนคือเขาเช็คเรื่องของความปลอดภัยของเราถ้ามันอันตรายเกินไปเขาก็ไม่สามารถพาเราขึ้นไปได้ <laughs> กูมาทำอะไรที่นี่ยังยังยังใจเย็นรอลุ้นรอลุ้นระทึกระทึกเลยถ้าไปไม่ได้ทำไงวะเนี่ย
นั่นน่ะดิ
เออ มาถึงที่แล้วยังไงก็ภาวนาครับ คุณที่มาครับครับครับ
ครับพี่ครับครับ
ครับ ไปแล้วเรียบร้อยพี่เขาจัดการเดินเป็นธุระให้
ได้ขึ้น
เราได้ขึ้นแล้วโว้ยไปเต็มตัว เรียบร้อยครับตอนนี้เราก็ขนสัมภาระขึ้นรถพี่บิ่มเรียบร้อยครับนะคันนี้ก็เป็นรถของคนพื้นที่นะครับที่จะพาเราขึ้นไปบนยอดมรอินะครับก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าข้างบนนั้นจะเป็นยังไงแต่ที่รู้ตอนนี้ได้ขึ้นแล้วสบายใจแล้วเราได้ไปแล้วนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันครับผม เราจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่ง
ใช่ครับสอง
กี่กิโลพี่จากบ้านมาเลย
อ่าสี่สิบห้ากิโลครับ
สี่สิบห้ากิโลสองชั่วโมงครึ่ง
ใช่ครับ
ก็ทางก็ไม่ค่อยสะดวกใช่ไหม
ก็ ใช่ครับทางจะ ยากนิดนึง
อ๋อ
มันต้องไต่ก้อนหินขึ้น
สายก้อนหินด้วย
ใช่ครับ
ก็คือถ้าเป็นรถธรรมดานี่ก็ไปไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ต้องโฟร์วีลเท่านั้น
ช่วงนี้ก็จะลำบากหน่อยเพราะว่าฝนตกแล้วขึ้นเขาอะครับ
ครับ
ขึ้นเขาแล้วมันโค้งมันจะเป็นร่องน้ำมันขึ้นยาก
อืมโอเคครับก็น่าจะดูระทึกหน่อยนะตอนเดินทางเดี๋ยวจากตรงนี้ครับเราจะไปทานข้าวกันก่อนเนาะ
ใช่ครับ
นะก่อนที่จะขึ้น ข้างบนยอดนะครับก็ ไปแวะทานข้าวก็ใช้เวลาจากตรงนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งครับ
โอ้โห เอาแล้วนี่แค่เริ่มนะ
มันทีละก้อนละก้อน
นะต้องบอกว่าเป็นถนนที่ใช้มือทำหรือเรียกว่า handmade
ใช้แรงงาน
<laughs> โอ้โห ดูครับ
ใช่
ยาวเลยครับตลอดเส้นทางที่ เราจะไปเนี่ยครับเราก็จะเห็นกัน นี่ครับเส้นทางระหว่าง ระหว่างไปครับ จะเป็นอย่างนี้ตลอดทางครับ มันมัน มันมันต้องอย่างนี้เออ เอาตรงนะ ต่อให้มีโฟร์วีลผมว่าถ้าขับไม่เก่งหรือไม่ชำนาญทางผมก็ว่า ยากครับ ได้พี่ไป ลุยครับ พอดี ที่เขาเจอคนรู้จักระหว่างทางเมื่อกี้ ก็คือ แม่ค้าที่เราจะไปกินข้าวนั่นแหละ <laughs> หมายความว่า เราจะไม่ได้กินข้าวร้านที่จะไปกินแล้ว แย่เลย อ่าตอนนี้เพื่อน พี่บิ๋ม รถติดหล่มนะครับ เราก็ต้องไป ช่วยหน่อยครับได้เลยครับเดี๋ยวผมจะช่วย ช่วยเป็นกำลังใจ <laughs> รถที่เรามากำลังลงไป นะรถพี่บิ่มกำลังลงไปช่วย เพื่อนชาวพม่านะครับ ลาก รถขึ้นมา เยี่ยม ได้กลับบ้านแล้ว เป็นไงเป็นไงทางดีไหม ใช้ได้ไหมโอเคไหม
เหล็กเหล็กพี่ก็มีหักไปสองสามท่อนน่ะ
โอ้โห
โป๊กโป๊กเออ
หัวโนแล้วคนหนึ่ง
พี่บอกว่า ขึ้นไปจะยิ่งกว่านี้
โอ้โห
นี่คือครึ่งทางเดี๋ยวขึ้นไป ทางจะเละกว่านี้ มันมัน จำไปตรงเมื่อกี้ครับที่เราผ่านมาได้ไหมจะเจอกับคนที่รู้จักกับพี่เขาอะแล้วก็คือแม่ค้าที่ขายข้าวบอกย้ายร้านลงไปข้างล่างหมดแล้วข้างบนไม่มีแล้วก็เนี่ยครับมาม่า ประทังชีวิตไปแล้วก็ ทางทริปนี้ก็จะเป็น มาม่า
ทางนั้น
ทั้งทริปเลย ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่หมู่บ้านนะครับของกะเหรี่ยง ดี เค บี เอ นะครับก็เป็นโซนที่เป็นหมู่บ้านแหละเป็นชุมชนนั่นแหละนะครับแต่เป็นชุมชนที่ ไม่ใหญ่มากนะครับ จากตรงนี้นะครับก็อีกประมาณครึ่งทางนะครับเราจะขึ้นไปยอดมอระอีครับ โอ้ บ้า เอามาเอามาเอามาดูหลัง เมื่อกี้ ขามาครึ่งทางแรก นั่งอยู่ข้างใน ดีๆก็ไม่ชอบพอมานั่งข้างหลัง โอ้โห มาม่าที่กินเมื่อกี้จะออกมาหมดแล้วครับ โอ้ อ่า โดนไปที เข้าหัวไปดอกหนึ่งเฮดช็อตเลยสัตว์เอ้ย พี่จอดละ จอดก่อน โอ้ โคตรโหดเลย อันนี้
โอ้ย
เราจอดพักกันแป๊บนึงใช่ไหมพี่ อ่ะขอ
เนี่ยจุดจุดถ่ายรูป
ขอลงไปยืดเส้นยืดสายก่อน ไปเอาเหล็กลงเอาเหล็กลง
โอ้ย โคตรโหด
เดี๋ยวเราจะเดินตามทางนี้ขึ้นไปครับ ก็เป็นจุดที่ถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวรถของพี่เขาจะ ไปรอรับเราด้านหน้าเพราะว่า ทางตรงนี้ทางรถมันพังครับ มีแต่ทางคนเดินครับทางเท้าครับ ตอนนี้เรากำลังจอดพักรถครับ จากหมู่บ้านมาถึงจุดเนี้ยก็ครึ่งทางตอนแรก
แค่ครึ่งทาง
ได้ยินคำว่าครึ่งทางนี้ไม่ไม่ใจชื้นนะใจแป้ว เพราะว่าครึ่งทางที่ผ่านมาโคตรโหดเออโหดมากแต่ก็สนุกดีครับสนุกดีไม่เคยขึ้นเขาที่แบบนั่งโฟร์วิวที่มันโหดขนาดนี้มาก่อนนะแต่ตรงนี้ก็ดีครับอากาศเย็น เย็นสบายมากๆ ตรงนี้เป็นจุดชำระล้างร่างกายนะครับ ก็คือ ต้องล้างหน้าล้างตาทำความสะอาดหน่อย นะแต่ไม่ต้องถึงกับอาบน้ำเพราะว่าถ้าจิตใจเราสะอาดอะ ร่างกายเราก็สะอาดแต่เดี๋ยวไปล้างหน้าล้างตาหน่อยครับก่อนขึ้นไปบนยอดครับ เฮ้ยเย็นจริงสดชื่นสดชื่น ไปจุดชมวิวอีกหนึ่งจุดครับโอ้เวลาเหลือเฟือวันนี้ชิวๆ เราเดินขึ้นไปข้างบนนี้โอเค ท้องไส้ปั่นป่วนหมดแล้ว
พี่
หมดแค่นี้
ไหนไหนว่าทาง ทางมันดีกว่า
ไหนบอกทางดีกว่า
หนักกว่า
มือหมดแรง ดู มือสองข้างแดงไปหมด ครับผมตอนนี้เรามาถึงจุดที่เราจอดรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเดินเท้าจากตรงเนี้ยไปอีกสักโลครึ่ง นะแต่เดี๋ยวก่อนเราจะเดินไปเราจะเข้ามากราบไหว้พ่อปู่นะครับ ที่ตรงด้านหน้าผมเนี่ยนิดนึงนะครับเพื่อขอพรขอขมาเข้าไปไหว้หน่อย จากตรงนี้อีก หนึ่งจุดห้า กิโลครับเดินเท้ากับสัมภาระ แบบนี้ ไม่มีลูกหาบไป โอ้โหนั่นคือทางขึ้นใช่ไหม
เดี๋ยว นู่นเหรอ เออ โอ้โห
แค่เริ่มก็ร้องแล้วคือ หนึ่งจุดห้า นะแต่
แต่มันชัน
ชันอย่างนี้เลย ตอนนี้เราก็เดินมาใกล้ถึงจุดกลางเต็นท์แล้วนะครับด้านหลังของเรานะครับอันนั้นคือยอดมอลาอิครับหรือมุลาอินั่นแหละนะครับอ่าเป็นยอดที่สูงที่สุดนะครับก็สูงอยู่ประมาณสัก สองพันเจ็ดสิบเจ็ด นะ สองพัน กว่าๆนะผมจำตัวเลขได้ไม่แม่นนักนะครับนะตอนนี้ดูรอบๆครับโอ้โหหมอกโอบล้อมเราไว้อยู่รอบตัวเราเลย นะครับเราก็เลยจอดแวะถ่ายรูปกันตรงนี้ครับนะตรงนี้เดี๋ยวให้ดูนู้นนิดนึงนะด้านหลังผมตรงนู้นครับตรงนู้นไกลๆนู้นเห็นไหมจะเป็นเส้นทางที่เราเพิ่งขับรถผ่านกันมานั่งรถผ่านกันมาครับพอขึ้นมาวันนี้แล้วนะครับสิ่งที่สัมผัสได้อย่างหนึ่งคือเรื่องของอากาศครับอากาศวันนี้ค่อนข้างเย็นครับลมพัดเย็นมากๆนะฮะไม่ร้อนอบอ้าวเลยทั้งที่ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสองโมงนะครับก็อากาศเย็นครับหมอกไหลผ่านตลอดเวลาเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะต้องเดินต่อไปที่ที่พักของเราต่อครับที่พักของเราเราจะไม่ได้พักบนยอดมุลาอินะครับเราจะลงไปพักจุดกลางเต็นท์นะครับไป ทางเดินระหว่างไปจุดกลางเต็นท์นะครับ สองข้างทางก็ใช้ได้ นะ เป็นหน้าผาสูงเหมือนกัน นะครับ แต่ก็พื้นที่ในการเดินเนี่ยมันค่อนข้างกว้างครับมันก็เลยไม่ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แต่ถามว่าสูงไหมนี่ครับเห็นไหม สูงมาก อารมณ์เหมือนกับ คล้ายๆกับไปเดินที่เขาช้างเผือกครับ นะคล้ายๆกันแต่ ที่นี่จะเดินง่ายกว่านะ ในความรู้สึกของผมนะครับแล้วก็อากาศดีดีมากๆด้วย ถึงแล้วจุดกลางเต็นท์ของเราครับ ดูอากาศตอนนี้ดิ ดูอากาศตอนนี้ หมอก ตอนนี้บ่ายสามโมงครับหมอกเต็มมากๆอากาศเย็นหายเหนื่อยจริงๆหายเหนื่อยจริงๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเหนื่อยต่อตอนลง ตอนนี้หายเหนื่อยไปก่อน อาหารมื้อเที่ยงของเราบนจุดกางเต็นท์นี้นะครับหลังจากที่เรากางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่บิ่มเขาก็ทำเหมือนเนี่ยที่กันลมนะครับแล้วก็ทำเตาทำอะไรไว้ให้นะเราก็จะมาอุ่นมาม่าต้มน้ำใส่มาม่ากินกันครับประทังชีวิตครับหลังจากนี้สามมื้อครับจะเป็นมาม่ารัวๆครับเดี๋ยวเสร็จจากนี้เดี๋ยวเราจะไปหามุมถ่ายรูปกันครับสำหรับคืนนี้เรามาดูกันซิว่าคืนนี้ฟ้าจะเปิดไหมนะจะให้เราได้ถ่ายรูปไหมหรือจะไปนั่งหนาวๆกันนี่ขนาดสี่โมงเย็นยังหนาวขนาดนี้ไปกินมาม่าก่อน เอาไงอ่ะจะเอากินก็กินกูใจกับมึงสุดๆเลยนะแต่เดี๋ยวหากูว่ากูพามาไม่ดีเห็นไหม <laughs> เมื่อกี้ไปเดินสำรวจครับที่ที่จะหามุมถ่ายรูปปรากฏว่าหมอกมันลงจัดมากครับขาวโพลนไปหมดเลย ก็รออีกสักพักหนึ่งนะครับถ้ามาฟ้ามันเปิดอ่ะก็ไปหามุมถ่ายรูปอีกรอบหนึ่งแล้วก็ภาวนาขอให้คืนนี้ขอให้ฟ้าเปิดเผื่อเราจะได้ ช้างเผือกกลับบ้านกันครับคืนนี้ และพัง ฝนตก แล้วก็เต็นท์ไม่ได้กันฝนนี่น้ำรั่วมาเต็มเลยเนี่ย พัง
สบาย โตสาหร่ายมาแล้ว โอ้มีอะไรก็เอาไปก่อนตอนนี้ เอากระเป๋ามา
ได้ได้ได้ ตอนนี้ครับค่อนข้างวิกฤตนิดหน่อย คิดว่าน่าจะเอาอยู่คือฝนตกหนักครับแล้วก็ เต็นท์หลังใหญ่ที่ยืมเพื่อนมาเนี่ย มันไม่กันฝนครับ ผมกลับไปพัดเนี่ยไปไหนวะเนี่ย จึงอาสาเดินกลับไปที่รถครับ เพื่อไปเอาเต็นท์อีกหลังหนึ่ง หลังที่กันฝน ลมมันแรงไปปะวะ ต้องรีบเดินหน่อยครับ เพราะว่าเดี๋ยวขากลับมาเนี่ยมันจะมืด แล้วเราจะเดินลำบาก ตอนนี้เรามาถึงรถแล้วครับได้เต็นท์ไปแล้วเดี๋ยวจะต้องเดินกลับไปครับรอไอ้พัดเขาอาบน้ำก่อนไอ้ฮานี่ จะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ แม่งยังห่วงอาบน้ำแม่งดูเหมือนรักสะอาดมากเลยแทนที่จะรีบกลับไปที่เต็นท์ก่อนไปที่พักก่อนนี่ไงแม่งยังตักน้ำอาบอยู่เลย สุดยอดจริงๆ แสงกำลังจะ ค่อยๆลงเลยครับ ต้องรีบเดินกลับเพราะว่า ถ้า ขึ้นไปแล้วข้างบนมืดนี่เดินลำบากครับทั้งลมแรง ทั้งฝน ทั้งมืดมองไม่เห็นทาง ลูกก็มีแล้วต้องมาทำอะไรเสี่ยงๆอย่างนี้ด้วย แม่รู้ไม่เท่าไหร่นะเมียรู้นี่ ครั้งหน้ากูจะได้ออกมาอีกไหมเนี่ยฮะจะถึงแล้วครับอีกนิดเดียว เหนื่อยมาก มาถึงโซน ที่กางเต็นท์นะครับ จุดกางเต็นท์แต่หมอกหมอกลงจัดเลยมองหา ตรงที่กางเต็นท์ไม่เจอเลยครับ ไหนวะ ครับผม หลังจากที่เราไปเอาเต็นท์มามาถึงจุดกางเต็นท์สิ่งที่แม่งวิกฤตที่สุดเลยคือ ตอนกางเต็นท์เนี่ยแหละเพราะว่ากางเต็นท์แล้วฝนแม่งตกหนักตกแล้วมองอะไรไม่เห็นมันมืดไปหมด
มืด ลมอีก
ลมก็แรงครับพอกางเต็นท์เต็นท์ก็จะปลิวจะปลิวก็อ่ะช่วยกันกางทีนี้กางเสร็จแล้วจะย้ายของจากเต็นท์ใหญ่เข้ามาเต็นท์นี้สรุปความพีคแม่งคือกางเต็นท์ผิดกางเต็นท์ผิดกางเต็นท์ผิดไปปิดทางเข้า เดี๋ยวทางเข้าเต็นท์เอาสลับเอาประตูไปไว้อีกฝั่งหนึ่งโอ้โหแม่งต้องมาออกมากลางใหม่ลำบากสุดๆเลย เหนื่อยเหนื่อย แม่งแบบโอ้โหเหนื่อยนะเหนื่อยตั้งแต่เดินเบแล้วแต่ตอนนี้ก็โอเคจริงๆ เต็นท์นี้นอนสองคนนี่ก็อึดอัดนะอึดอัดแล้วถ้าไม่ใช่แฟนกันมานอนสองคนนี่ก็แบบ ถูกเนื้อถูกตัวเลยอ่ะเออแต่เนี่ย สามคน
ต้อง นอนหุบเข่าเนี่ย ยืดไม่ได้ด้วย
คืนนี้ก็คงต้องอยู่กันสภาพนี้ครับไอ้เรื่องที่จะออกไปถ่ายดาวถ่ายทางช้างเผือกอ่ะ เลิกคิดไปได้เลย
เอาตัวรอดคืนนี้ไปได้ก่อน
นะ เอาเอาชีวิตให้รอดก่อนคืนนี้ นี่ฝนไม่ยังไม่หยุดเลยเนี่ยลมไม่ก็พัดแรงพูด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 เอาชีวิตให้รอดก่อนนี่ซัดยากันไปคนละเม็ดสองเม็ดละโอเค เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าว่ากันใหม่ตั้งนาฬิกาปลุกตื่นแม่งแต่ตีสี่เลยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นไงพรุ่งนี้คืนนี้ไม่ไหวละขอตัวแยกย้ายไปนอนก่อนครับผมไปแล้ว บ๊ายบาย เช้าแล้วครับ ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงเช้าครับ ต้องบอกเลยว่าเมื่อคืนนี้แย่ครับ ฝนตกหนักทั้งคืนลมก็แรง เอาจริงนะเอาจริงนะ คิดว่าจะเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่แล้ว หนาว แล้วมันมันมันแรงมากแล้วเต็นท์แบบพัดลมมันพัดเต็นท์โหโยกตลอด แต่ตอนนี้ครับเจ็ดโมงเช้าฝนเพิ่งหยุดไปตอนหกโมงตอนนี้เจ็ดโมงเช้าดูบรรยากาศรอบๆดิ รู้สึกว่า ขอบคุณครับ ที่ยังมีชีวิตรอดมาจนถึงตอนนี้ ไปดูบรรยากาศกัน
I don't wanna know if you're better off without me. I don't wanna know if you're better off, better off. I'll be there for you. I'm never gonna give you up. I'll be there for you. I'm never gonna give you up.
เอาตัวดิ โอ้ สุดยอด
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ทำการขึ้นดีนะ
ครับผม
ดีนะเที่ยวมา
เออได้เลยได้เลยครับ โอเคครับก็สำหรับทริปนี้ครับเราก็ไม่ได้ขึ้นไปไหว้บนพระธาษณ์นะ เพราะว่าสภาพไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครับ
หมายถึงสภาพอากาศเหรอ
สภาพคุณแหละไม่ใช่ไม่ใช่สภาพอากาศด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ทางพี่บิ่มเขาแจ้งว่าถ้าฝนตกหนักเนี่ย ทางที่รถจะลงเนี่ยมันจะลงลำบาก นะครับ ก็สำหรับที่นี้ก็ เราต้อง บอกลากันเพียงเท่านี้ครับ แล้วทริปหน้าเราจะไปที่ไหนกัน หรือเราจะมี คลิปสนุกๆอะไรอีกก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ครับ โชคดีครับผม ไว้เจอกัน